นี่ช่อกี่บาท เอาเจ้าเจ้าของ โปรโมทหน่อย
สองร้อยหรือว่าร้อยห้าสิบ
นี่ดอกแต้ดอกปลอม
ดอกแต้กะ
ดอกแต้กะ
ร้อยเดียวลุงผมเอาสองอัน
สามพวงร้อย
สามพวงพวงนี่กัน อ๋อแกจูเขาออกมาได้หรอ จับเป็นจับเป็นที่จับเป็นนั่นเนี่ยนะ ต่อแล้วมา มาเกียบ ไม่เป็นไรสองพันแล้วนะ สองพันใน เป็นดอกยี่สิบบาท เอาละ เอาละครับ เอากุหลาบนี่ไม่ใช่กุหลาบ กุหลาบกุหลาบ อันนี้เท่าไหร่ครับราคา
เริ่มต้นที่หกร้อยบาทครับ
ถ้าดอกดอกเท่าไหร่ครับ
ดอกละสามสิบบาทครับ
ดอกสามสิบบาท
กุหลาบแดงของเราเริ่มต้นที่ดอกละสามสิบบาทนะครับ ส่วนเป็นช่อของเราเริ่มต้นที่หกร้อยบาทส่วนกุหลาบแดงของเราดอกโตๆเลยนะครับผม เมืองวาเลนไทน์ปีนี้บรรยากาศคึกคักเหมือนกันนะครับผมผู้คนให้ความสนใจแต่ มันจะติดที่ว่าดอกไม้ปีนี้มันค่อนข้าง ตลาดค่อนข้างมีให้เราน้อยครับผม คาดเดาว่าปีนี้นะครับผมน่าจะขายกระแสผลตอบรับของคนพะเยาน่าจะให้ดีอยู่ครับผมจำหน่ายก็ คิดว่าน่าจะได้เยอะกว่าปีก่อนๆนะครับผม
ราคาขึ้นไหมครับ
ราคาปีนี้ขึ้นกว่าปีที่แล้วเกือบเท่าตัวเลยครับผมทุนส่งมาให้เราดอกแค่ละสิบบาทครับส่วนปีนี้ต้นทุนมาดอกเกือบยี่สิบบาทครับผม ถ้าสนใจช่อดอกไม้นะครับสั่งที่ร้านสลุงตองได้เลยนะครับผมบริการส่งทั่วจังหวัดพะเยาเลยนะครับส่งได้ทุกที่ครับ ถึงส่งได้ถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้เลยนะครับ โทรมาศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งได้เลยครับผม
กุหลาบสีชมพู กุหลาบสีชมพู
ห่างจากนี้นะนี่
เออเออเดี๋ยวไป ต้องเปิดอะเดี๋ยวไปทำให้ฟัง คิดว่า นี่เขาเป็นลากอะ เขาเป็นร้านลากอะ
ไปเข้าหน้าหมอ
รักเธอ
ไปกับย่าป้า